นายหน้า TikTok นายหน้าขายสินค้าออนไลน์ หรือแม้กระทั่งนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ผมว่ามันมีสิ่งที่คล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือถ้าเราอยากจะรุ่งในสายงานเนี้ย เราต้องหยุดขายก่อน หยุดขายก่อนเลยอันดับแรก แล้วเปลี่ยนมาเป็นพูดเรื่องที่มีประโยชน์กับคนที่เขาฟัง เรื่องที่คนฟังแล้วเนี่ยได้ความรู้ ได้ความสุข ได้ความสบายใจ ทำแบบนี้ไปก่อนเรื่อยๆ อย่าเพิ่งขายของ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราพูดแต่เรื่องขายของ ขายของ ขายของเนี่ย มันไม่มีใครอยากฟังเราหรอกครับ ถ้าอยากจะเป็นนายหน้าขายสินค้าออนไลน์ หรือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ต้องอย่าขายของ แต่สร้างประโยชน์ให้กับคนที่เขามานั่งฟังคุณ และเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ ที่คนเขาเชื่อใจคุณและไว้ใจคุณแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร คุณจะขายอะไรเนี่ย คนเขาก็ฟัง เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่คุณพูดคุณเล่าให้เขาฟังเนี่ยมันมีประโยชน์กับเขาแน่นอน ไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อหาประโยชน์จากตัวเขา เพราะอย่างนี้ไงครับ คนที่สร้างความสัมพันธ์เก่ง ทำให้คนรัก ทำให้คนไว้ใจเชื่อใจได้เก่งเนี่ย จะขายของได้ดีมาก เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำเลยครับ ใครที่ทำธุรกิจด้านนี้ เริ่มสร้างตัวตน เริ่มเป็นนายหน้าอสังหา นายหน้าสินค้าออนไลน์เนี่ย อย่าขายของ แต่ให้พูดเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนฟัง อืม